พนักงานขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะเป็นพนักงานที่ดีเพื่อจะไม่เอาเปรียบเจ้านายพระองค์เจ้าค่ะเพื่อข้าพระองค์จะมีชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้าพระเจ้าพระบิดาในทุกขั้นตอนในการดำเนินชีวิตนั้นพระองค์เจ้าค่ะถ้าชีวิตของข้าพระองค์ขาดปราศจากพระเจ้าข้าพระองค์ไม่สามารถทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดได้เลย พระเจ้าพระบิดาขอให้ความยำเกรงของพระเจ้าตั้งอยู่ตรงหน้าของข้าพระองค์ เมื่อการร้ายหรือการคิดร้ายหรือการกระทำร้ายๆใดๆที่จะก่อเกิดขึ้นมาทำให้ข้าพระองค์นั้นเกิดความผิดพลาดขอพระเจ้าทรงโปรดให้ข้าพระองค์ทั้งหลายมองไปที่พระเจ้าแล้วเรียนรู้ว่าเมื่อข้าเมื่อไหร่ที่ข้าพระองค์ยำเกรงพระเจ้าพระเจ้าจะเป็นผู้สนับสนุนและพระเจ้าจะเป็นผู้ support ชีวิตของข้าพระองค์และข้าพระองค์จะไม่กลัวสิ่งใดเลยพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าพระบิดาขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าขับเคลื่อนในใจของพี่น้องของข้าพระองค์ทั้งหลายในเช้าวันนี้ที่เขากำลังจะอธิษฐานที่เขากำลังอธิษฐานที่เขากำลังจดจ่ออยู่ที่พระเจ้าขอให้ชีวิตของเขาในเช้าวันนี้และในทั้งวันนี้เขาจะมีสันติสุขและเขาจะมีความสุขที่มาจากพระเจ้าและขอให้เขาดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องและให้เขาใช้ชีวิตนั้นเพื่อเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์เพื่อชีวิตเขาจะรับพระพรลูกขอบคุณพระองค์ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะมีชีวิตเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าผ่านความยำเกรงข้าพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน